ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านรสดีเด็ดสะพานเหลืองนะครับ ซึ่งเป็นต้นตำรับของรสดีเด็ดโลกเลยก็ว่าได้นี่เดี๋ยวเราจะใช้เกลือ McCormick Sea Salt ซึ่งเป็นเกลือ
McCormick Sea Salt
จากอิตาเลียน ซึ่งแพงอย่างไร้เหตุผลมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรู้เหตุผลว่ามันทำไมมันแพงนะครับ วันนี้มีเนื้อสันไหล่ เนื้อซี่โครงนะฮะแล้วก็เนื้อเซอร์ลอยนะครับเดี๋ยวเฮียเฮียนบนะครับ
อ่าแล้วแนะนำ
เจ้าของร้านจะทำการสาธิตวิธีการ
โอ้
ครับผมสูตรของเฮียนบคืออย่าทำให้เนื้อตกใจ
ครับผมโอเคเอานั้นเอาเอาจากอร่อยสุดหรือว่า
เราเริ่มจากอ่าสุภาพสตรีก่อนให้ให้น้องมะเหมี่ยวก่อนคนแรก
อร่อยน้อย เริ่มเริ่มจากเริ่มจากอร่อยน้อย
ที่จะได้ชิม เอาเอาเริ่มจากอร่อยมากก่อนดีฮะ
เหรอ
อ่ะเอาเอางี้ก่อนนะฮะ
มันต้องต้องจากน้อยไปมากสิ
เอาอร่อยเลย เอาอร่อยเลย
อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลยฮะ จะได้แบบอื้อ
อ๋อโอเคโอเค
อย่างนี้เราก็ไม่ตกใจแล้วสิ เพราะมันอร่อยมากไปแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราระวังของแค่นี้ติดฟันนะ
อ่า
ทานอร่อย
ใช้เยอะใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะเยอะนี่เลยนะอาจารย์สุภาพสตรีที่เดียวฮะ
เยอะ
ไม่
นะเยอะยังไงก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
นี่อัดแน่นอัด
อ่
อ่
แน่น
า
อัดแน่น
อ่า อันดับแรกฮะ
า
ทำไงครับทำไงครับ
เดี๋ยวขออนุญาตครับขอ
อ้าวเชิญครับอ่าอาวุธฮะนี่นี่
เอาถ้วยเอาถ้วยถ้วยเล็กต้องใช้ถ้วยเล็ก
ไม่ไม่นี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 ่
เอาละว้า
อ่า
ว
แค่อะไรเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่กะเหลาเอ็นหมูบริสุทธิ์ต้นสิบสี่
อืม
เอาลูกชิ้นด้วยนะครับ
ครับผมเอาลูกชิ้นหม้อไฟจัดมาด้วยนี่ครับ
อ๋อเอาน้ำซุป
ใช่แล้ว
ลงไป
หลักของมันง่ายๆก็คือว่านะครับคุณหนุ่ยเราจะไม่ทำให้เนื้อตกใจ
ครับ ครับเราไม่ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวตกใจ
ก็คือ คือทุกครั้งที่เราเติมน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยเราจะน้ำร้อนใส่น้ำน้ำจะค่อยๆปรับอุณหภูมิขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ว่าหลักการมันคือว่าตัวเนื้อจะไม่โดนน้ำร้อนตรงๆนะฮะ
อ๋อ
ครับแล้วก็เอาเติมใส่ไปในน้ำแวบ
มันก็สุกช้า
ใช่แล้วสุกช้าๆคือเนื้อมันจะไม่กระด้าง
ต้องละเมียด
นะทานดิบๆหน่อยได้นะครับ
ได้ครับ
เอาละครับ
กินเลือดเลยครับ
แนะนำว่าเตรียมเกลือเลยครับเตรียมเกลือเลยครับอ่า
อ่านี่ฮะอยู่นี่ฮะนี่
ๆเกลืออยู่นี่
แมคโครมิกอ่า
อ่า นี่ครับ
เดี๋ยวให้ให้สุกสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะอะไรเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าทำไมมัน
ก็คือว่ามันไม่สุกครับมันไม่สุกกว่านี้แล้วเนี่ยน้ำร้อนจี
อ่า
อืม
ระยะเวลาการลวกก็เท่ากัน
อ่า
แต่ว่าน้ำในเนื้อในถ้วยไม่สุก
อ่า
เพราะว่ามันสุกแล้วแต่ว่ามันไม่กระด้าง
อือหือ อ่า มีการเทคืน
อ่าเห็นไหมครับ อ่ามือมันจะไม่มีรอยกระด้างเลยชนิดเดียวครับ
อ่า
อ่าอ่ะพี่หนุ่ยต้องโชว์
ทีนี้
ฮะ
หัวจานครับ
เอาไปแล้วลูก
แกะสอบอาวุธก่อนแป๊บ
อ่า
อ่า
จานอยู่ที่ แป๊บ
อ่า
อ่าครับ
ยังไงนะฮะ
เก็บครับ
ครับ
ทีนี้ก็
โอ้ตะเกียบคู่นี้อันนี้สุดยอดมากมีสามด้ามครับ
เราก็
ฮะ
อ่า
ในซองนี้
เราก็
อื้อหือ
จะทานเนื้อ
ยิ้มหมุน
ครับ
กับ
นี่พืชหนึ่งมีประมาณห้าบาทได้นะ
อ่า
ของผมไม่ต้องเยอะครับ
ฮะ
แป๊บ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 อ่าครับทีนี้เราก็เอาเนื้อจิ้ม
พอแล้วครับ
กับเกลือ
ครับ
อ้าวผมสุก
เชิญเลยครับอ้าวมะเหมี่ยวกันเลยครับ
ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม
อ่า
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มอ่าลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรด้วย
ต้องจิ้มมากน้อย
เนื้อเปื่อยเอ็นอะไรจัดมาเลย
จิ้มกับเกลือในจาน
จิ้มมากน้อยแค่ไหน
อ่าครับก็พอระวังเค็มครับเพราะมันจานขาวอ่านี่แหละจึ๊บจึ๊บ
อ๋อชุบๆอย่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อ่าผมด้วยเลยนะครับ
ครับ
เป็นไง
Reaction ทะลุจักรวาล
ร้อน
อ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
นะ
เออ
อืมก็คือว่าเนี่ยถ้ามันเป็นสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะ
เอ้ยนุ่มอ่ะ
อืม
เนี่ย
โอ้โห
ตกใจไหมฮะ
ตะเกียบขี้
เนี่ยสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเนื้อเนี่ยถ้าเราไปตุ๋น
เออเนี่ยมันจะสุกแข็ง
ปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็นฝ้าด้านๆเนี่ยระยะเวลาแป๊บเดียวเนี่ยไม่
มันจะสุกไป
อ่า
ต้องไม่ต้องเท่า
ลองเทียบกันลองเทียบกัน
อ่าอันนั้นอันนี้อันนี้วิธีลวกลวกสักนานเลยฮะอ่า
อ่าพี่หลามให้พี่หลามเทียบ อ่าพี่หลามเทียบ
แต่อันนี้ลวกใช้ระยะเวลานานกว่า
เมื่อกี้ของนุ่มอยู่ในปากครับ
อ่า
ตอนนี้ยังเอาของเหนียวเขา
เนื้อเดียวกันนะเนื้อเดียวกัน
อืม
ต่างไหมฮะ
ทำไหม
เยอะ
นี่
อ่า
หนังคนละม้วน
นี่คือ
มัน elastic มันยืด
แค่
อ่า
ตัวมากขึ้นนะ
อาจารย์ Supadej เชิญได้ทานบ้างฮะหรือ
อ่า
ครับผม
มัวแต่ถ่าย
ค่ะ
นี่ เอาไหม
ครับผมอันนี้เอาเอาเนื้อไหนต่อครับเดี๋ยว
ชวบมาเน่
ค่ะ
ผม
อ่าเอานี้ก็ได้ครับนี่
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาถ้วยเอาถ้วยมาให้อ่าเดี๋ยวถ้วยมา
ได้ได้ได้
อ่ะ
นี่ไงเฮียเอาช่วยนี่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 
ได้ครับ อ่า
เฮียเฮียต้องทำงานอื่นก่อนต้องต้องต้อนรับคนอื่นก่อน
โอ้ my god
ไง
โอ้โห
อ๋อไม่เป็นไรครับ
คะ
ถึงกับร้องเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
สมสมเป็น
นุ่ม
คือ
นักชิมจริงนะครับ
นุ่มเนาะ
นี้พิธีกรรายการผมทั้งหมดเลยนะฮะ
ต้องมีปฏิกิริยาโต้ตอบ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับซึ่งเราทำรายการไอทีกันอยู่ซึ่งอาจจะเปลี่ยนใจมาทำรายการอาหาร
อ๋อ ใช่ถึงว่าน้องคนนี้ เอ ที วี ใช่ไหม
ใช่น้องมะ
อ่
ทันทีที่
เหมี่ยวน้องมะเหมี่ยว
า
เนื้อสัมผัสเข้าปากนะครับผม
ทีนี้
นี่
เนื้อไอเซอร์ลอยเนี่ยมัน
พอผสมกับเกลือเนี่ย
ครับ
จะต่างกับตัวอื่น
มันนุ่มแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนิดนึงฮะฟังนิดนึงฮะ
สุดยอด
เนื้อตัวนี้เนี่ยมันจะถ้าถามไปทั้งตัวเนี่ยมันจะอร่อยน้อยสุด
แล้วฮะ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยไอเนื้อตัวนี้มันจะมีกลิ่นสาบของวัวเนี่ยมากที่สุด
กินสาบของวัว
อ๋อ
อืม
ใช่คือความเป็นวัวเนี่ยครับลูกค้าบางคนก็ชอบ
วัวสาวหรือวัวตัวผู้ฮะ
น่าจะเป็นวัวตัวผู้ครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ยคือคนที่เขามาทานส่วนใหญ่เอ๊ะมากินพวกนี้เฮ้ยมันไม่มีกลิ่นวัวเลย
อืม
ลูกค้าบางคนก็จะชอบทานเซอร์ลอย
อ๋อ
อ๋อ
อ่าเพราะ
อ่า
เพราะว่าเพราะ
มีกลิ่นวัว
อันนี้เซรอย
ชาเซอร์ลอย
โอเค
คือเมื่อก่อนถ้าสมัยเราเด็กๆฮะ
ใช้วิธีเดียวกันใช่ไหมฮะสูตรเดียวกันใช้วิธีทำแบบเดียวกัน
ใช่ครับถ้าในสมัยเราวิธีที่เราเราเด็กๆเนี่ยนะเนื้อเซอร์ลอยไปกินสเต็กเซอร์ลอยโอ้โหนั่นคือแบบว่าอร่อยแล้ว
นี่เหมือนน้ำตกเลยนะคะขี่
แต่ แต่สำหรับรสเด็ดตอนนี้นี่เซอร์ลอยนี่คือเนื้อตัวที่ห่วยที่สุดแล้วครับ
เอ้าสังงั้นนี่
อ้าว
สำหรับรสดีเด็ดนะฮะ
โอ
แล้วฮะ
เพ้ราะว่าเนื้อที่ดีๆที่ว่าเมื่อก่อนเคยทานกันเซอร์ลอยเซอร์ลอยดีๆ มันกลับเป็นเนื้อธรรมดาครับ
ที่ดีที่สุดของที่นี่คือเนื้อ
คือใต้ซี่โครงที่ทานเมื่อกี้ครับแต่
อย่างนี้สัน
อ่า
ว่าแพ็คเมื่อกี้
อย่างนี้สันนอกนี่คือโยนทิ้งข้างถนนเลยใช่ไหมฮะ
มันไม่สวย เดี๋ยวผมจะไปเอาเนื้อดีๆมาให้
เพราะว่าใต้ซี่โครงวันนี้ไม่สวยเท่าเมื่อวานนะ
ครับผมก็คือถ้าคุณหนุ่ยจะรอมันละลายผมบอกคุณหนุ่ยต้องโทรมาบอกผมก่อน
อ๋อ
อ๋อต้องรอละลาย
เดี๋ยวผม
นี
นะ
่
เอาเลยครับนี่
ทำ returning คืน
โห
นี่เป็นเซอร์ลอย
น้ำไป
อย่างนี้ก็จะมีกลิ่นเป็น feel เนื้ออีกแบบ
ได้
อ่า
อ่าส่วนผมนี่ไม่ทำอะไรเลย
ได้มาแล้ว
ลองเลยฮะ
ชิมอย่าง
อ่า
ก็
เดียว
ชิมยัง
ต้องจิ้มเกลือเหมือนเดิม
ฮะถูกต้องอ่ะลองฮะ
ครับ
อ่าแยก
เล่นเกม
ปุ๊บปุ๊บนี่นะครับ
กันนิดนึง
ฟ้าบขออนุญาต
แงบ
พอไหมฮะ
อื้อหื
อืม
อ
ไม่มีกลิ่นเนื้อสองคือนุ่มมากๆนะ
อ่ะมะเหมี่ยวลุยเพราะว่า
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้มันมีแค่สี่ชิ้นไม่พอขาดไป
ละลายละลายในลิ้นเลย
ทีนี้
ชิ้นหนึ่ง
รอรอรอสไลด์ลิ้นอ่ะ
อ๋อไม่พอ
อ่าขาด
อ่ะ
เหมือนกินผิด
ไปชิ้น
มามาหา
ทีนี้มันจะเป็น
เหมือนกินผิดวิธีมาทั้ง
มะเหมียวมั้ง
เทใส่หม้อไปเลยครับ
ชีวิต
นะฮะ
เทกลับไปเลย
ขอถ่ายมะเหมียวมั้งครับ
มาถ่ายมั่ง
กินผิดวิธีตอน
อ่า
ไม่อันเดียวพอฮะเพราะว่าทุกคนทานละ
แรกเป็นคนชอบกินเนื้อมากนะ แต่ไม่เคยเลยสาบานว่าไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน
อ๋อ
ป๊าบ
กราบขอโทษวัวทุกตัวที่ผมเคยฆ่าไปก่อนหน้านี้
ได้
ผม
ผมกิน
เรากินอย่างไม่มี
ฆ่าผิดวิธี
ผมกินคุณผิดวิธีมาโดยตลอด
คุณค่าเลยนะ
ผมเคยมีบางทีมีลูกค้าผู้ใหญ่บางทีมาทานนะครับ
เชิญครับ วาบเขาให้
เขาก็มาปุ๊บเนี่ยนบจะกินสวัสดีครับคุณอาคุณคุณลุงคุณอา
บอกเต็มคำ
สวัสดีครับ
ครับ
หวานด้วย
อ่า
นะรสชาติมันหวานหวานหวาน
หวาน
อ่าทีนี้มันอ่านี่ได้ความสดของจ๋าลูก
ความสดของเนื้อ อันนี้อันนี้ลูกชายเฮียเหรอครับ
จ๋าจะกินเนี่ยเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อนี่
เอ้าหนูอยากจะกินเนื้อเต็มบ้านหนูกินเลยลูก
นี่
เด็กคนนี้โตมาด้วยวัวประมาณน่ะนะถึงวันนี้น่าจะมีวัวตัวที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
อ่า โอ้โห นะฮะ
เอาแล้วใครจะขายชิ้นหนึ่งครับ
อ่ะผมครับผม
อ๋อหนึ่ง
เอาในห้างยังไม่ได้กินเหรอครับ
ยังครับ
โอ้
อ่า
เดี๋ยวต้องขอน้ำทิพย์ด้วยนะครับน้ำทิพย์เดี๋ยวบอกให้
โอ้ย
นี่
น้องเอา
ภูผาภูผาขอน้ำเปล่า
นี่ custom made เลยนะเนี่ย
สามขวดลูก น้ำเปล่าสามขวด
ฟาบเขาให้ครับ
เดี๋ยวที่ทานเนี่ยนะครับ
ฟาบ
เนื้อที่โครงเนี่ย
อืม
ที่กินอยู่เนี่ย
ขอร้องแบบ
เกรดมันประมาณแค่
ชาวทวิตเตอร์เวลาเจอเรื่องอะไรที่มันไม่น่าเชื่อได้ไหมฮะ
หนึ่งกับสอง ครับ
เย็ด
เอ่อทุกคนทุกท่านครับ
ไม่ดีครับขอให้เซ็นเซอร์ตัวเองครับ
นะฮะ
ทุกท่านครับ
สุดยอดมากครับ
เนื้อซี่โครงที่ทานอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
เกรดก็อยู่ประมาณแค่หนึ่งกับสองเท่านั้นเอง
ฮะ
อืม
เดี๋ยวผมจะดูที่ว่าบ้านมีระดับถึงสี่ไหม
ขอบคุณมากครับ อื
อ่า
ม
ก็คือมันจะอร่อยกว่านี้อีกประมาณสักสองช่วงตัว อันนี้ที่ทานอยู่นี่คือธรรมดามาก
ครับ
พอเราเป็นคนๆอย่างนั้นเลือดในเนื้อมันออกมาอีกนะฮะออกมาเป็นน้ำแดงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับมันจะค่อยๆใช่ครับ มันก็ทำให้น้ำมันหวาน
ประเด็นเนี่ย
ครับ thank you
นะดักง่ายๆเนื้อมันก็จะไม่สะดุ้งให้เลย
อือหือ
พอมันไม่สะดุ้ง
มันก็นุ่มเหมือนตอนที่มันอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ครับ มันไม่มีกระด้างเพราะลูกค้าควรทานเนื้อดี
อาจารย์สุเดชช่วยช่วยพิสูจน์ว่าเนื้อตอนที่ยังไม่ได้ลวกแล้วนุ่มช่วยโดยการกินดิบๆให้ดูหน่อยครับ
เอ๊ะ เกิดผมโดนพยาธิอีโคไลเล่นงานหรือเปล่าไม่มีนะ
ๆคืออะไรเนื้อเนื้อพวกนี้ค่อนข้างสะอาดมากครับ
สะอาดนะครับ
อ่า
เพราะว่าที่ร้านเนี่ยผมไม่ไม่ได้ตัดแต่งเนื้อเองเลย
นี่
อ่า
เขาก็ตัดแต่งจากห้องเย็นจากที่โรงงานมาให้เลยครับ
อ๋อ
นี่ตัดแต่ง
ผม อ่
โอ้โห
โดยตรงจากออสเตรียเลย
า
คำคำคำว่าตัดแต่งนี่เข้าใจไหมว่าไอ้
ครับ
มันคือการคัดมาจาก
เนื้อเนื้อเนื้อสเต็กหนึ่งอันที่เราเห็นว่ามัน
อ่า
สไลด์สไลด์
มีมันแทรกมัน
อ่า
เออ
ฉีดมันสัตว์กลับเข้าไป
เออใช่
มันไม่ได้เป็นมันอยู่ตรงนั้น
ใช
อ่า
จริงๆอ่า
่
ต้องอย่างนี้ต้องมีเทคโนโลยีเขาเรียก injection ฉีดมันกลับเข้าไปในเนื้อเลย
อาจารย์สุเดชปิดคลิปหน่อยครับปิดคลิปหน่อย
ครับผมก็อยากจะบอกว่านะครับ
อ่า
ก็วัวทุกตัวที่ผมสังหารมาตลอดชั่วชีวิตนี้นะครับ ผมกราบขอโทษต่อไปนี้ผมจะกินด้วยวิธีนี้อย่างเดียวแล้ว สุดยอดจริง
ครับเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะขึ้นไปดูขึ้นไปดูให้เดี๋ยวจะเอาเนื้อสดๆลงมาให้ทานเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวเขาเขาใส่นี้เข้าไปเลย
อ่าในห้างยกนิ้วให้หน่อย
ฮะ
beartai
อุ้ย
ไลฟ์ไม่ไลฟ์
โอเค